สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะอยู่ในซีรีส์ที่ชื่อว่า MoneyAmulet นะครับซึ่งก็จะพบกันทุกๆวันศุกร์นะครับช่วงเวลาประมาณหลัง2ทุ่มนะครับ ใน week นี้เนี่ยผมจะแวะมาอัปเดตว่าแบงค์50 บาทที่เริ่มเก็บนะครับประมาณ 1 สัปดาห์เนี่ยผมเก็บได้ทั้งหมดกี่ใบ แล้วก็อยากจะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตการทำงาน แล้วก็วิธีการทำงานนะครับเพราะผมเชื่อว่างานเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของชีวิต แล้วก็เพราะว่ามีงานเนี่ยแหละทำให้เราเนี่ยมีเงิน แล้วเราจะใช้ชีวิตยังไงให้สามารถทำงานได้อย่างมีความสุข แล้วก็เก็บเงินได้อย่างมีความสุขนะครับ อันดับแรกเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยผมจะเก็บแบงค์50 ได้ทั้งหมดกี่ใบนะครับ หลังจากที่ เริ่มเก็บนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 วีคนี้เนี่ยก็เก็บได้สักประมาณเนี่ยครับ10 ใบพอดีนะครับ ซึ่งเป็น 10 ใบที่มาด้วยความบังเอิญนะครับ ไม่ได้แบบมีการแบบแลกสตางค์เพื่อจะได้แบงค์50นะครับ แต่ว่าเป็นการได้ด้วยความบังเอิญ จากการไปซื้อของในเซเว่นไปทานอาหารอะไรก็แล้วแต่ ก็เก็บมาได้ประมาณ 10 ใบนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ทั้งเพื่อนๆที่ติดตามในช่อง แล้วก็เพื่อนๆที่เป็นยูทูบเบอร์อีกหลายท่านนะครับ จริงๆ อยากจะแท็กอีกสักหนึ่งช่องนะครับ เป็นช่องคุณโจ๊กเจโจ๊กนะครับ ให้มาเก็บแบงค์50 ด้วยกันนะครับ เป็น 50 บาท Challenge นะครับ คราวนี้เรากลับมาคุยในเรื่องของงานนะครับ งานคือชีวิตนะครับ ชีวิตส่วนหนึ่งก็คืองาน เพราะว่างานเนี่ยทำให้ มีเงิน แล้วก็ทำให้มีเงินเนี่ยมาเลี้ยงชีพ มีเงินมา enjoy life นะครับ แล้วก็มีเงินมาดูแลครอบครัวนะครับ ผมเองเนี่ยตั้งแต่เรียนจบมานะครับ ผมเนี่ยพยายามจะเลือกทำงานที่ตัวเองเนี่ยรัก แล้วก็อยากจะทำตั้งแต่สมัยที่ผมเรียนจบเลย ผมเนี่ยเริ่มทำงานพิเศษตั้งแต่ช่วงที่อายุประมาณ 19 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะก็เรียกว่าได้มีโอกาสทำงานแล้วก็เรียนไปด้วยควบคู่กันตั้งแต่สมัยเรียนจุฬานะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นช่วงหนึ่งที่เหนื่อยมาก เพราะว่าเรียนหนังสือก็หนักนะครับ แล้วก็ทำงานไปด้วย แล้วก็มีโอกาสได้ทำงานหลากหลายมากๆครับ หลายภาคส่วนเท่าที่จะมีคนจ้าง part event ก็ทำ part MC พิธีกรก็ทำนะครับ part backstage ก็ทำ part เป็นคุณครูสอนพิเศษต่างๆก็ทำนะครับ ก็คือได้มีโอกาสลองว่างานประเภทไหนเนี่ยที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราหรือว่าเป็นงานที่เราชอบนะครับ ก็จะมีบางงานที่เราไม่ได้ชอบครับ แต่ว่าทำแล้วเนี่ยได้สตังค์ณช่วงนั้นณ moment นั้น มีงานบางประเภทที่ทำแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันใช่ นี่คือตัวเรา แล้วก็อยากจะมีความเจริญก้าวหน้า ในสายงานประเภทนั้นนะครับ จนถึงทุกวันนี้เนี่ยที่ผมมานั่งอัดคลิปอยู่นะครับ งานของผมเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นงานที่เรียกว่าทำเพื่อความสุขของการดำเนินชีวิต คือมันเหมือนกับชีวิตได้ผ่านการเรียนรู้แล้วก็ผ่านการลองผิดลองถูกมาแล้วนะครับ ว่าอะไรที่เข้ากับเราอะไรที่ไม่เหมาะกับเราตั้งแต่สมัยช่วงที่ตัวเองเนี่ยยังเรียนหนังสือแล้วก็ทำงานไปด้วยจนช่วงที่เป็น first jobber นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองมาสำรวจกันดูว่าชีวิตของเพื่อนๆเนี่ยจะตกอยู่ใน part ไหนของการทำงานนะครับ ถ้าแบ่งกันเนี่ยเขาก็จะมีทั้งหมด 3 คำ คำแรกก็คือคำว่า job นะครับ job job ก็คือเป็นชื่อของผมเลยนะครับ คำที่ 2 ก็คือคำว่า career คำที่ 3 ก็คือคำว่า calling นะครับ ก็จะมี 3 คำ คำว่า job เนี่ยหมายความว่าคือเราไปทำงานโดยที่เรามีความรู้สึกว่าเราทำงานเพื่อเงินจริงๆอ่ะ คือหมดเวลาปุ๊บเราก็ไม่ทำงานละ แล้วก็จบ อาจจะไม่ได้อินกับงานอะไรมากมาย แต่ว่าเราทำงานเนี่ยเพื่อให้ได้ตังค์ทำงานตามเวลา ตามโจทย์ ตามสถานการณ์เท่านั้นเองนะครับ ก็จะกลายเป็น job ถ้าเกิดขยับขึ้นมาก็จะเรียกว่า career ก็จะมีความรู้สึกว่าเราอยากมีความเจริญก้าวหน้าในสายงานนั้นๆ ในอาชีพนั้นๆนะครับ เช่นเราทำงานในองค์กรตรงนี้เนี่ย แล้วเรามีความรู้สึกว่าวันนี้เราเป็นพนักงานเป็น officer ทั่วไป วันหนึ่งเราอาจจะอยากจะขยับให้กลายเป็น supervisor วันหนึ่งเราอยากจะขยับตัวเองขึ้นเป็น assistant manager เป็นผู้ช่วยผู้จัดการ หรือวันหนึ่งเราอยากจะขยับไปเป็น store manager ก็คือเป็นผู้จัดการร้าน หรือว่าเป็นอะไรที่มีตำแหน่งสูงขึ้นนะครับ ก็คือมีเป้าหมายในสายงานที่ทำจาก job เนี่ยก็จะเริ่มค่อยๆเติบโตขึ้นกลายเป็น career นะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยมันจะมีอีกคำหนึ่งคือคำว่า calling calling ในมุมมองของผมเนี่ยก็คือว่าเป็นงานที่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากทำเหมือนกับบางคนนะครับเขาเป็นช่างตัดผม ทุกครั้งเวลาที่เขาเห็นคนผมยาวเนี่ยเขาจะรู้สึกหงุดหงิดมาก เห็นแล้วแบบอยากจะเดินไปตัดผมให้ ทั้งๆที่จะได้สตังค์หรือไม่ได้สตังค์ก็ไม่รู้แต่เขามีความรู้สึกว่าถ้าเขาได้ตัดผมให้คนเนี้ยแล้วผมเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อย เขาจะมีความสุขมาก งานในประเภทแบบนี้เรียกว่า calling นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาชีพที่ผมทำอยู่ในปัจจุบันทั้งหมดนะครับ เป็นอยู่ใน part ที่เรียกว่าเป็น calling ทั้งหมดเลย อย่างเช่นถ้ายกตัวอย่างมาหนึ่งอาชีพก็คือการเป็นคุณครูสอนบุคลิกภาพนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยอัดคลิปนี้จบผมก็จะมีคลาสที่เรียกว่าเป็น private class ให้กับทั้งผู้บริหาร แล้วก็เรียกว่าเป็น coaching ระดับประเทศท่านหนึ่งนะครับ เป็น private เลย ถามว่าเวลาที่ไปทำเนี่ยสิ่งที่ผมทำนะคือสนุกมากกับการเตรียมตัวเพื่อที่จะไปสอนครับ เพราะว่าคนที่เราจะไปสอนหรือไป training เนี่ยเป็นคนที่เก่งมากระดับประเทศ แล้วจริงๆเขาเนี่ยก็รู้หมดทุกอย่างแล้ว เพียงแต่ว่าเราแค่เอาใน part ของเราเนี่ยไปแชร์ เรามี exercise มีแบบฝึกหัด เรามีความรู้หรือ knowledge อะไรบางอย่างที่สนุกที่จะไปแบ่งปันให้เกิดขึ้นใน private class เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เราไปช่วยกันมองหาจุดเด่น แล้วก็ไปช่วยในการมองหาการดึงศักยภาพ ในจุดที่เป็นจุด strong ของเขาเนี่ยให้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วอะไรที่เขาอยากจะได้เพิ่มเติม เราก็ไปเติมในส่วนที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่จะไปสอนนะครับต้องมีการเตรียมตัวเนี่ยเยอะมากนะครับทำการบ้านเนี่ยเยอะมาก แต่เป็นช่วงหนึ่งที่ผมแบบสนุกมาก เหมือนกับได้ค้นคว้าได้วิจัยได้ มองหาข้อมูลได้ตกผลึกความคิดอย่างเต็มที่นะครับเพื่อที่จะออกไป training 3 ชั่วโมงนะครับแล้วก็พออัดคลิปนี้เสร็จปุ๊บก็จะอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ออกไป training นะครับ งานที่ทำเนี่ยมันก็เลยเป็นงานที่เต็มไปด้วยความสุขตั้งแต่ก่อนที่จะทำเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะเอาศักยภาพของเราเนี่ยไปพัฒนาคนที่เจ๋งให้เจ๋งขึ้นไปอีก ให้เขาดีขึ้นมาอีกเพราะเราก็เลยมีความสุขกับการเตรียมตัวในทุกๆมิติ ไปจนถึง process ของกระบวนการการสอน พอสอนเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะได้ความรู้กลับมาเช่นเดียวกันครับว่าวันนี้สิ่งที่เราเตรียมไปเนี่ย match กับสิ่งที่ผู้เรียนต้องการไหม มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในคลาสบ้างนะครับ แล้วผมเนี่ย ได้เรียนรู้อะไรจากการทำงานในวันนี้บ้าง ก็อาจจะกลับมาจดบันทึกไว้เป็นโน้ตได้ว่าเนี่ยวันนี้คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการที่เราออกไปทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามผมเลยว่างานที่ทำทุกวันนี้ก็เต็มไปด้วยความสุขนะครับ ถามว่าเหนื่อยไหมต้องบอกเลยว่าเหนื่อยมากนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมมีการ training เขาเรียกว่า Reborn Idol เป็นผู้เข้าประกวดการแข่งขันในรายการหนึ่งนะครับ ทั้งหมด 100 ท่าน แบ่งเป็นรอบรอบละ 20 คน ผมเนี่ยสอนตั้งแต่ช่วงเช้าประมาณ 9 โมงนะครับจนถึง 3 ทุ่มครึ่ง 5 รอบนะครับ รวมเวลาเตรียมงานแล้วเนี่ยผมยืนสอนจริงๆอยู่ที่ประมาณ 10 ชั่วโมงนะ แต่ว่าเวลาที่เตรียมงานเนี่ยบวกไปอีกโอ้โหหลายชั่วโมงมากๆ ก็เรียกว่าใช้เสียงทั้งวันนะครับ เดินแบบทั้งวัน โพสท่าทั้งวันนะครับ สอนทฤษฎีด้วย สอนปฏิบัติด้วยนะครับ แล้วก็มีผู้ช่วย 2 ท่าน ทีมงานพิธีกรทุกคนบอกว่าโอ้โห เป็นงานที่หนักและเหนื่อยมากนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้มีพลังที่จะสามารถทำงานได้ตั้งแต่แบบตื่นตั้งแต่ตี 5นะครับ จนถึงแบบกลับบ้านนี่ก็คือ 4-5 ทุ่ม นั่นก็คือความสุขความสนุกที่เราอยากจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นนะครับในแบบที่เขาเป็น แล้วก็อยากจะเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่น มันก็เลยทำให้สิ่งที่เราเตรียมตัวก่อนที่จะไปทำงาน แล้วก็จนถึงเหตุการณ์ที่ทำงานเนี่ยมันสนุกมาก แล้วก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายครับ มันทำให้เราได้เรียนรู้ทำให้เราได้แก้ไขสถานการณ์ ได้ฝึก challenge ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมชอบมากนะครับ ก็คือไม่ได้ทำงานเป็น pattern จนหลังจากที่จบคลาสผมก็มานั่งอ่านคอมเมนต์ของนักเรียนนะครับที่ทุกคนแชร์ มันก็เป็นความอิ่มเอมใจ เป็นความภาคภูมิใจของงาน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือเราได้สตังค์จากสิ่งที่เราทำจากสิ่งที่เรารักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้ผมอยากจะบอกให้เพื่อนๆได้เห็นว่าจริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนนะครับมีโอกาสที่จะเลือกทำงานใน part ที่เรียกว่าเป็น calling ได้ เราลองหาดูก่อนว่าอะไรที่เราแบบชอบนะครับอาจจะเริ่มต้นจากการทำเป็น job แล้วค่อยๆพัฒนาเป็น career นะครับจนถึงจุดหนึ่งที่เราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเองเป็น calling ก็คือทำงานด้วยความสุข แล้วก็ enjoy กับเขาจริงๆ และทุกครั้งเวลาที่ผมแบบจบคลาสมาแล้วนะครับผมก็มานั่งดูคลิปวิดีโอสอนของตัวเอง ก็ยังมีความรู้สึกว่าแบบโอ้โหอยากจะไปติวคนนี้เพิ่มจังเลยเรื่องการพูด อยากจะไปติวคนนี้เพิ่มเรื่องการเดินแบบ อยากจะเอาสองคนเนี่ยมาฝึกมาเป็นผู้ช่วย ไอ้ part ตรงนี้ครับมันเป็นสิ่งที่นอกเหนือจากงานหลักนะครับที่ทำให้เราเนี่ย feedback กลับไปถึงผู้ที่จัดงาน และถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากจะไปติวให้เพิ่มนอกเหนือจาก ค่าจ้างที่เราเนี่ยได้รับนะครับมันเป็นความสุขมากๆของการทำงาน และสุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้เงินจากการทำงานตรงนั้นมา มันทำให้เงินที่เราได้มาเนี่ยมันเป็น happy money ครับเป็นเงินที่เต็มไปด้วยพลังบวก เป็นเงินที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยนะแต่ว่ามีคุณค่า เพราะฉะนั้นทุกครั้งเวลาที่จะใช้เงินที่ได้มาเนี่ยผมก็จะต้องคิดแล้วคิดอีกนะครับว่าเราจะใช้เงิน Happy Money ตรงนี้เนี่ย เอาไปทำยังไงให้มันเกิดประโยชน์กับชีวิตของเราสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นด้วยความที่ทำงานมาเหนื่อยทำงานมายาก มีความสุขกับการทำงานนะครับได้เงินมีความสุขกับเงิน ได้รับพลังบวกจากเงิน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้เงินมาจริงๆแล้วเราอยากจะเก็บเงินตรงนั้นไว้ให้นานที่สุด เพราะว่าเขาเนี่ยให้พลังบวกกับเรา มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเก็บเงินได้นานมากกว่าคนอื่นๆ ในขณะเดียวกันเท่าที่ผมลองสังเกตนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะทำงานพาร์ทไทม์ที่ตัวเองไม่ได้ชอบ แล้วก็ได้รับเงินมาสักหนึ่งก้อนนะครับแต่เงินที่ได้มาเนี่ยอาจจะเต็มไปด้วยพลังลบ ก็คือมีความเป็น negative นะครับคือไปทำงานให้เสร็จๆแล้วก็ได้เงินมา เพื่อนๆเชื่อไหมว่าสุดท้ายอ่ะเขาก็จะใช้เงินตรงนั้นไปซื้อความสุขกลับมา แล้วเงินตรงนั้นเนี่ยมันก็จะไม่เหลือเก็บ เพราะฉะนั้นแปลว่าการที่เรามีโอกาสได้ทำงานที่เรารักนะครับแล้ว enjoy กับงานที่เรารักเนี่ยอันนี้จากประสบการณ์ของผมนะมันทำให้ผมเก็บเงินได้มากกว่าการที่ต้องทำงานที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้รัก แล้วก็เอาเงินที่ได้มาไปซื้อความสุขมาทดแทนในส่วนที่เราขาดหายนะครับเพราะฉะนั้นมันจะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถที่จะหามุมที่จะ enjoy กับงานที่เราทำนะครับไม่ได้แปลว่างานของผมทุกงานเนี่ยเป็นงานที่ happy ทั้งหมดนะครับเต็มไปด้วยอุปสรรคเต็มไปด้วยปัญหาแต่ผมใช้วิธีการก็คือเขาเรียกว่าเต้นรำไปกับอุปสรรคและทุกปัญหาที่เข้ามาในชีวิตนะบางทีมันมีจังหวะที่ช้าบางทีมันมีจังหวะที่เร็วบางครั้งมันมีจังหวะที่เร่าร้อนบางครั้งก็มีจังหวะที่แบบต้องดุดันต้อง aggressive ก็คือเหมือนกับเต้นรำไปกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตมันก็เลยทำให้งานเนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าไม่ได้ทำก็อยากจะทำนะครับแล้วก็อยากจะมีชีวิตที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนะครับซึ่งพอถึงจุดนั้นแล้วนะครับก็ไม่ต้องไปคิดเลยว่าเงินที่เราได้มาเนี่ยจะมากหรือว่าจะน้อยนะครับแต่ขอให้เรามีความสุขกับการที่เราได้ทำงานแล้วเงินเนี่ยมันจะตามมาเรื่อยๆโดยที่เราเนี่ยไม่คาดคิดนะครับเหมือนช่วงที่ผมเนี่ยกำลังทำงานอยู่ตอนนี้นะครับเรียกว่า เอาเวลาทั้งหมดเนี่ยไปโฟกัสที่เรื่องงานครับเงินได้มายังไงก็แบ่งใช้ตามสัดส่วนนะครับแล้วก็สนุกกับการเก็บแบงค์50เล็กๆแบบนี้นะครับเป็น challenge สิ้นปีของตัวเองนะครับก็หวังว่าเรื่องราวที่มาแชร์ใน topic ในวันนี้นะครับจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับลองไปสำรวจตัวเองดูว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยงานที่เราทำเนี่ยมันอยู่ในส่วนที่เป็น job เป็น career หรือว่าเป็น calling นะครับแล้วก็เราจะพัฒนางานส่วนนั้นยังไงให้เรามีความสุขกับการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นแล้วเวลาที่เพื่อนๆได้สตางค์มานะครับสตางค์ตรงนั้นเนี่ยเป็นสตางค์ที่มีความเป็น positive เป็น energy ในเชิงบวกเป็น happy money ผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็จะมีความสุขกับการเก็บเงินได้มากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อนครับแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ